สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมได้รวบรวมรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งทั้งร้านนะครับ เป็นการอัปเดตสต็อกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเผื่อว่าใครกำลังมองหาหรืออยากได้รถเจ็ดที่นั่งสักคันเอาไว้ใช้งานนะครับ วันนี้รวบรวมมาให้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota Fortuner นะครับ หรือว่า Isuzu Mu X Mitsubishi Pajero นะครับ Toyota Innova Fortuner หน้ายักษ์หน้าแชมป์วันนี้รวบรวมมาให้ดูกันหมดแล้วนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่รับรองว่าทุกเวลาที่ท่านเสียไปนะครับ วันนี้จะได้เห็นรถสวยๆนะครับ ที่จอดรอท่านอยู่ตรงนี้นะครับ รอเจ้าของใหม่มาพากลับสู่ท้องถนนอีกหนึ่งรอบนะครับ รับรองว่าทุกคันเกรด A ไมล์แท้รถประวัติศูนย์สวยเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การันตีนะครับ ไม่เคยมีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหรือกอไม้นะครับ หากพบเจอภายหลังยินดีรับซื้อคืนทุกคันทุกกรณีเลยนะครับผมทีนี้ก็มารับชมกันเลยครับว่ามีคันไหนบ้างนะครับ ถูกใจตัวไหนก็แคปหน้าจอ แอดไลน์กันมาเลยที่เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด สาม แปด สอง สี่ หก ห้า หก เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอด้านล่างนี้ได้เลยนะทุกคนนะครับไม่เสียเวลาครับก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันหน่อยนะครับ มาเริ่มที่คันแรกกันเลยนี่ คันนี้ก็เป็นตัวไฮไลท์เช่นเดียวกันกับ Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sport นะครับโฉมปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวมุกหลังคาดำนะตัวนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลเท่านั้นในราคาตั้งขายนะครับ หนึ่งแสน ไม่ใช่สิ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น แหมจะ หนึ่งแสน ซะแล้วนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทกับคันนี้นะครับผม Ford สองจุดแปด ที อาร์ ดี ปี สิบเจ็ด นะครับ คันนี้มาพร้อมชุดแต่งพิเศษด้วยนะครับ ติดเพิ่มมาให้นะครับ ล้อแม็กโรงงานขอบ ยี่สิบ นะครับ มีให้ครบเลย สีขาวมุกสวยๆ เนียนๆ นะครับ อ่า มาดูภายในกันสักนิดหนึ่งนะ วันนี้จะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะครับ พาดูแค่พอสังเขปเนาะ อ่า นี่เป็นภายในแบบเบาะดำโทนแดงนะ ดำตัดแดงนะฮะ มัลติฟังก์ชันหน้าจอกล้องหลัง แอร์ออโต้อะไรครบหมดอยู่แล้วนะครับ อ่า ในส่วนของตัวด้านหลังก็นี่ครับ เบาะสภาพสวยๆยังคลีนอย่างนี้เลยนะทุกคนนะครับ ในส่วนด้านหลังครับ นะครับ ตัวนี้ก็คือพื้นที่ใช้สอยก็เยอะเหมือนกันนะครับ ผมเก็บสัมภาระได้พับเบาะขึ้นได้นะครับ อ่า คันนี้สวยเดิมเลยนะครับ สีขาวมุกหลังคาดำนะครับ เป็น Fortuner ที อาร์ ดี ปี สิบเจ็ด นะครับ เครื่อง สองจุดแปด นะครับ ราคาตั้งขายเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น เท่านั้น ตัวนี้ราคาเบิกห้างตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ขายอยู่ หนึ่งล้านสอง นะครับ กลมๆเลยนะครับ ล้านปลายๆเลยว่างั้นเถอะนะครับผม มาทีนี้มาดูคันตัว standard กันบ้างนะ ที่ไม่ใช่ตัว ที อาร์ ดี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง สองจุดแปด เช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็น สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ตัวนี้โฉมปี สิบแปด นะครับ คันนี้ราคาดีเลย เลขสวยนะครับ เก้าเก้าเก้า นะครับผม เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตัวโฉมปี สิบแปด นะครับ เลขไมล์แสนหกคันนี้นะครับ สีดำนะฮะ ใครชอบสีดำนะฮะ ก็จับจองกันได้ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ แน่นอนครับ ภายในครับ ตัว สองจุดแปด Sigma โฟร์ เขาจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้นะครับ อ่า สวยๆนะครับผม ออปชั่นเดิมๆโรงงานทั้งหมดนะครับ นี่มีพรมตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ด้านหลังครับ นี่ วันนี้พาชมอย่างรวดเร็วนะครับ พอสังเกตนะ รถมันมีประมาณเกือบ ยี่สิบ คันเลย หรืออาจจะเกินด้วยนะ ผมก็ลืมนับเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะ อ่าด้านหลังก็สวยๆอย่างนี้เลยนะครับอ่าตัวนี้เป็น สองจุดแปด โฟร์ wheel นะทุกคนโฉมปี สิบแปด ราคา เก้าเก้าเก้า นะครับอ่าสภาพสวยๆ สีดำๆสดๆ อย่างนี้เลย สีดำโรงงานนะครับ ไม่เคยกลับสีแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือว่าตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวเครื่อง สองจุดสี่ นะครับโฉมปี สิบแปด นะครับ สองจุดสี่ ขับ สอง เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน โลเท่านั้น คันนี้สีเงินนะครับ ราคาตั้งขายคันนี้ถือว่าเบามือเลย เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน กิโลนะครับผมสภาพก็สวยเดิมแน่นอนนะครับ สี silver metallic นะครับ มาพร้อมล้อแม็กโรงงานขอบ สิบแปด นะครับผม อ่า ล้อแท้ล้อเดิม แล้วก็ไมล์แท้ไมล์เดิมด้วยนะทุกคน นี่ แล้วก็ตัว สองจุดสี่ ข้างในเขาจะเป็นโทนสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับ อ่า สภาพเบาะสวยๆ ใสๆครับ อ่า multifunction หน้าจอแรงต่างก็มีครบเช่นเดียวกันนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ตัวนี้นี่มีให้เรียบร้อย นะครับ ในส่วนด้านหลังครับ อ่า ลูกค้าได้อย่างนี้เลยนะครับผม สวยงามนะครับ อ่า นี่ก็คือเป็นภายในของตัว สองจุดสี่ เนาะ จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะทุกคน ด้านหลังก็จะกว้างๆอย่างนี้เลยครับ สไตล์เดียวกัน Fortuner พับเบาะขึ้นด้านข้างนะครับ อ่า คันนี้ก็สีเงินนะครับ ปี สิบแปด ราคาเพียงแค่ เก้าสี่เก้า เท่านั้น เลขไมล์แสนแปดพันโลตัวนี้นะครับ รถเพิ่งเข้าใหม่เลย คันนี้ป้ายไม่มาเลยนะ รถเพิ่งมาวันนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวคันนี้ผมจะมารีวิวเจาะลึกให้อีกรอบหนึ่งนะ เป็นคลิปแยกนะครับ มาดูคันสีขาวมุกกันบ้างดีกว่า เผื่อว่าใครอยากได้ตัว สองจุดสี่ ขับ สอง สีขาวมุกอยู่นะครับ ก็มีนะ ตัวนี้เป็นโฉมปี สิบเก้า นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ คันนี้ราคา หนึ่งล้านสองหมื่น บาทกับโฉมปี สิบเก้า ต้องบอกว่าราคาก็ไม่ได้แพง ไม่ไม่ได้แบบว่าโอเวอร์เลย ต้องบอกว่า Fortuner ในโฉม สองจุดสี่ ขับ สอง เนี่ย ป้ายแดงขายอยู่ล้านห้านะ กลมๆ ล้านห้าเศษๆด้วย ปลายๆด้วยนะครับ ตอนนี้มือสองรถเพียงแค่ สี่ ปีเองนะครับ ขายอยู่ล้านสองหมื่นถือว่าถูกเลยนะครับ หนึ่งล้านสองหมื่น บาทกลมๆนะครับ ตัวนี้นะครับผม มาทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวสีเงินอีกหนึ่งคันที่เรามีนะตอนนี้นะครับ กับรุ่น สองจุดสี่ วี ขับ สอง นะครับ โฉมปี สิบแปด เช่นเดียวกันนะครับ คันนี้ราคาจะแพงกว่าคันสีเงินคันก่อนหน้านี้อยู่หมื่นหนึ่งนะ คันนี้ขายอยู่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมกับโฉมปี สิบแปด สีเงินเช่นเดียวกันนะครับ มาดูสภาพภายในคันนี้กันนิดนึงนะ เปิดเข้ามาดูเลยนะครับ นี่เบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ คู่หน้านะครับผมนี่สภาพเบาะก็สวยๆเนียนๆอย่างนี้นะครับเบาะสีน้ำตาลเข้มนะทุกคนฝั่งคนขับก็ไม่ยับไม่ย่นเลยเท่าไหร่นะ สวยงามเลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ multifunction นะครับ ครบหมดเลยนะ หน้าจอพร้อมเนแรงต่างมีให้ครบ นะครับ อ่าจริงๆ Fortuner เนี่ยมันก็ออปชั่นเหมือนกันหมดนะครับทุกคน ถ้ามันเป็นอ่า segment เดียวกันปีเดียวกันเกรดรุ่นเดียวกันนะออปชั่นก็เดียวกันแน่นอนนะครับ อ่าอ่าส่วนอ่าออปชั่นของ Fortuner ก็พอใช้งานนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะนอกจากจะเป็นตัว ที อาร์ ดี หรือตัว Legender อะไรเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่า Fortuner ได้เรื่องของราคาซื้อขายที่ค่อนข้างจะแข็งเลยนะครับ ใครซื้อ Fortuner ไปเบื่อขายแต่ละทีเนี่ยโอ้โหยังไงก็ไม่ขาดทุนเท่าไหร่นะเออก็ถือว่ายังพอได้ทุนคืนแหละนะครับ ว่างั้นเถอะนะครับรถใช้งานแล้วก็ต้องบอกว่าสภาพได้อย่างนี้นะครับ รับรองว่าคนที่ได้เป็นเจ้าของคนต่อไป จะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เกรด A บวกแน่นอนนะครับ มาทีนี้มาส่วนของตัวสีดำคันนี้กันบ้างนะครับ กับตัว สองจุดแปด ขับสองนะครับโฉมปี สิบแปด เลขไมล์แสนห้าคันนี้นะครับ สีดำราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มาดูสภาพนะฮะอ่านี่ฝนไล่ผมแล้วนะครับ ทุกคน อ่าแล้วสภาพภายในก็อย่างนี้เลยสวยๆนะครับ อ่าเนี่ยครับ ได้อย่างนี้เลยนะครับผม อ่าเบาะไม่มีฉีกขาดนะทุกคันผ่านการ คิว ซี ผ่านการสปาปรับสภาพรถมาหมดแล้วนะครับ ไม่เอารถเย็นๆเน่าๆมาขายแน่นอนนะครับอ่าเพราะว่าการตีคุณภาพของเทลกรเลยนะครับ ไปติดตามผมใน TikTok ได้นะ พิมพ์ว่ากรสนุกคานะเจอกันเลยนะครับผม นี่ นะครับ ด้านหลังก็อย่างนี้เลยนะครับ ชุดเครื่องมือแม่แรงนี่ เปิดไว้ดูอันนึงนะ ครบแบบนี้เลยนะครับ เป็นของแท้โรงงาน นะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นสีดำอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เอามาให้ชมกันนะครับผมตัวนี้เป็นตัว สองจุดแปด ขับสองนะครับ ปี สิบแปดนะหรือว่าใครชอบสีขาวมุกเราก็มีนะครับ กับตัว สองจุดแปด วี สี่คูณสี่ นะครับ ปี สิบเจ็ด คันนี้สีขาวมุกราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับพาดูในกันอย่างนิดนึงนะครับอ่านี่ฝนไล่มาแล้วนะทุกคนแล้วก็จะหนีเข้าร่มกันบ่อยหน่อย <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ นี่ข้างหลังก็อย่างนี้เลยนี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ด้านหลังสวยๆนะครับผมอ่าทีนี้มาคันต่อไปอย่างรวดเร็วนะครับอ่าเราจะมาชมคันต่อไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ วี ขับสองนะครับ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าติดจองไปแล้วนะคันนี้นะครับ อาจจะต้องข้ามไปก่อนนะครับ ทีนี้มาดูตัวนี้กันหน่อยครับ ตัว สามจุดศูนย์ Elegant นะครับ นี่ทีมงานผมนะฮะ ไล่หนีฝนกันอยู่นะครับผม เป็นไงฮะ แต่ละคนของเรานะครับ กับตัว สามจุดศูนย์ Elegant ตัวนี้นะครับผม ราคาดีเลยนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่ว่าติดจองไปแล้วนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าน่าจับจองน่าใช้จริง ๆ นะครับ ตัวนี้ราคาราคาดีนะหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นแต่เลขไมล์สามหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับ เอาไปขับเลยโฉมปัจจุบันด้วย มา ตัวนี้เป็น สามจุดศูนย์ Iconic นะครับ ปี สิบแปด ติดจองแล้ว คันนี้ขอข้ามไปก่อน มาดู หนึ่งจุดเก้า ดีกว่านี่ หนึ่งจุดเก้า Iconic ปี สิบแปด เลขไมล์แปดหมื่นสี่พัน เท่านั้น สีขาวมุกนะทุกคน สภาพคันนี้โอ้โหสวยเลยกับราคาเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่น อ่ะไม่ใช่ดิ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่ได้สวยๆ ใสๆ อย่างนี้ เบาะลายซิกแพคนะ เบาะไฟฟ้า หน้าจอพร้อมเน multifunction มาครบนะครับ ถุงหลังคานี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ อ่า ด้านหลังนี่ได้อย่างนี้เลยนะนี่ สวยๆ ใสๆ clean ๆ นะครับ อ่า ด้านหลังก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ สวยงามแน่นอนนะครับผมนะเห็นไหมฮะ ดูค่าดูฝนเนี่ยครับ นะฮะแต่ผมไม่ย่อท้อผมจะรีวิวกลางฝนนี่แหละอ่ะซื้อใจเอาลูกค้าไปเลย ออกมาแล้วนะนี่นะครับ มาดูตัวนี้กันหน่อยนะครับ กับตัว สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel โฉมปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคาดีเลยนะครับ อยู่ที่ แปดแสนสี่ อ่า แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้นะ โทษทีนะครับ แปดหกเก้า ได้เป็นตัว สามพัน นะครับ ตัวนี้สภาพสวยเลยนะครับผม ฟิล์มไม่มีติดมาให้นะ แต่ว่าแถมให้อ่าใครจองก็แถมให้เลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะครับ นี่ครับอ่าภายในสวยๆอย่างนี้เลยโทนสีเบจนะครับตัวนี้นะครับโทนสีเบจนะครับภายในเบาะไฟฟ้านะขอแก้ไขราคาคันนี้หน่อยนะฮะคันนี้ราคาลดแล้วนะครับเหลืออ่าแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับทีมงานแจ้งมาเมื่อกี้เดี๋ยวปรับเบาะลงมานะครับแปด แปดหกเก้านี่ราคาเก่าแล้วอันนี้แปดสี่เก้าลดให้ สองหมื่น นะครับได้เครื่อง สามพัน โฟร์ wheel ไปใช้งานปี สิบแปด อย่างนี้เลยสีเงินสวยๆนะครับสำหรับตัว มิว เอ็กซ์ นะครับนี่เบาะพับเรียบอย่างนี้เลยนะครับ มิว เอ็กซ์ จุดขายเขาเลยนะครับนี่แล้วก็ตอนนี้แถวหน้าหมดแล้วมีแถวหลังต่อเดี๋ยวพาต่อกันเลยนะเนี่ยด้านหลังก็สวยงามนะครับกว้างขวางเลยแต่ละเกรดรุ่นเนี่ยพื้นที่เยอะนะครับเนี่ยเก็บของได้เยอะนะครับตัวนี้ก็เก็บของได้เยอะนะครับนี่เก็บของได้เยอะหมดเลยนะทุกคันนี่ มิว เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับ มาทีนี้มาดูตัวออปชั่นหนักๆกันบ้างดีกว่ากับ Mitsubishi Pajero Sport รุ่น สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับขับสองนะครับตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ แสนหก นะครับราคาตั้งขาย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับออปชั่นมาแน่นเลยว่าจะเป็นกล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันนะครับระบบเซ็นเซอร์ป้องกันการชนแรงต่างมีให้ครบหมดออปชั่นนี่โอ้โหแน่นจริงคันนี้เนี่ยผมเคยรีวิวแยกไปแล้วนะครับคลิปเต็มไปลองดูกันได้ในภายในดูพวงมาลัยเขาเลยฮะเป็น multifunction มี cruise control มี paddle shift โอ้โหแล้วก็เบาะไฟฟ้าของเขานี่โทนสีดำเนี่ยดูเนื้อเบาะเขาสิฮะได้อย่างนี้เลยเบาะหนังแท้โรงงานทุกคนนะครับเนี่ยด้านหลังนะครับได้อย่างนี้เลยนะฮะตรงปกไม่จกตาแน่นอนใครอยากเข้ามาชมรถจริงนะครับทุกคันนี้นะฮะอยู่ที่ร้านสนุกคานะครับตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับแขวงเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับผมอ่าฝากมารับชมกันได้เลยนะครับทีนี้เราเปลี่ยนมาดูรถแบรนด์ Toyota ที่เป็นรถนำเข้ากันบ้างดีกว่านะครับกับตัว Toyota Innova นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด จี นะครับผมขับสองโฉมปี สองพันสิบเก้า คันนี้ราคาดีเลย เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นรถนี่ยาวถึงนู่นเลยนะครับผม Innova ก็ต้องบอกว่าเป็นรถนำเข้าของ Toyota ที่ไว้ใจได้นะครับอะไหล่ก็อะไหล่ศูนย์นี่แหละอะไหล่เมืองไทยไม่ต้องไปหายากอะไรนะครับผมต้องบอกว่าใครได้ Innova ไปเนี่ยก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ใช้งานได้ครอบคลุมนะครับรถครอบครัวที่น่าใช้งานนะครับนี่ทีมงานแวะทักทายนะครับผมอ่ะทีนี้หรือว่าใครอยากได้ Fortuner ราคาเบาๆมีสองคันอ่าสองโฉมไม่ใช่สองคันมีเยอะแต่เอามาโชว์สองคันคันแรกนะครับคันแรกตัวนี้นะครับเป็นตัว Fortuner หน้ายักษ์นะครับผมตัวนี้โฉมปี สองพันเก้า เครื่อง สามพัน นะครับและคันนี้ราคาดีเลยนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตั้งใจฟังเลย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นราคานี้นะครับบอกเลยว่าได้รถเจ็ดที่นั่งอย่างแบรนด์ Fortuner ไปขับยิ่งตัวหน้ายักษ์นี่หายากด้วยคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่รู้ไหมฮะ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบได้นะครับผมทุกคันในนี้รถเช็คประวัติได้เลยนะครับหรือว่าใครไม่ชอบหน้ายักษ์ว่าเก่าไปทีนี้มาดูหน้าแชมป์กันบ้างดีกว่า นะครับ ตัวหน้าแชมป์นี่โอ้โหมีเยอะเลย มีบานเลยดีกว่านะครับ มีทุกสีนะครับ จะสีบรอนซ์ทอง สีขาว สีดำ ตัว สองพันห้า ตัว สามพัน ตัว สามพัน จี สามพัน วี โอ้ยมีมีทุกคัน มีทุกรุ่นบอกเลย แต่วันนี้หยิบตัวนี้มาฝากกันกับ Fortuner สามจุดศูนย์ วี ขับอ่าที่ขับสองเนาะโฉมโฉมปี สิบสอง นะครับ ตัวนี้นะฮะคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนเก้าร้อยห้าสิบห้ากิโลนะฮะไมล์แท้ไมล์เดิมปลอดศูนย์เช็คได้ คันนี้เจ้าของมือเดียวนะครับ รถป้ายแดงมือเดียวตั้งแต่คันนี้ผมเช็คประวัตินะ ตั้งแต่รถเข้ามา เชื่อไหมครับว่ารถคันนี้ครับเจ้าของเก่าเนี่ยตั้งแต่ออกป้ายแดงมานะ เข้าศูนย์ตั้งแต่หมื่นโลแรกจนถึงตอนนี้เลย ไม่เคยเข้าอู่เลย ใครได้คันนี้ไปนะผมบอกเลยว่า ใช้แต้มบุญแบบหนักๆเลย ที่จะเจอคันนี้นะครับหนึ่งในร้อยนะครับที่ได้ที่จะได้ Fortuner หน้าแชมป์สภาพนี้หนึ่งในร้อยผมกล้าพูดเลย คันนี้สนใจก็โทรมาคุยกันได้นะครับ ทั้งหมดนี้เอาฝากกันแล้วนะครับ ชอบใจคันไหนก็อ่า add add ไลน์ผมมาได้เลยนะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ แล้วก็เอา Fortuner อย่างนี้ไปขับกันนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนหาจุดที่นั่งอยู่เนาะเดี๋ยววันนี้ก็เอามาฝากกันแล้วนะครับ แบบรวบรวมเลย อาจจะไม่ได้รีวิวแบบเจาะลึกอะไรมากนะครับ ก็แค่พาดูทั่วไปแล้วก็แนะนำเกรดรุ่นนะครับ แต่ว่าชอบตัวไหนอยากได้ตัวรายละเอียดเพิ่มเติมก็ add ไลน์กันมานะครับ ผมจะส่ง detail ต่างๆนะครับ ไปให้ครบถ้วนเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นรถภาพรถอ่า detail ต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถแต่ละคันที่ลูกค้าสนใจนะ ผมก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ก็จะไว้ส่งให้ลูกค้าดูในไลน์ได้เลยนะครับอ่าวันนี้ฝากกันไว้นะครับ ใครสนใจนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ออกรถเริ่มต้นที่ศูนย์บาทนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ ก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ท่านถึงถึงหน้าบ้านเลยทุกจังหวัดทั่วประเทศ หรือที่ทำงานก็เซ็นได้นะครับ หรือใครต้องการชมรถจริงนะครับ มาได้ทุกวันนะครับ อยู่ที่ร้านสนุกคานะครับ ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับ มีรถให้เลือกมากมายมากกว่า สี่ร้อย คันนะครับ ทั้งรถเก๋งรถกระบะ รถเจ็ดที่นั่งนะครับ ยกเว้นมอไซค์ยังไม่มีนะครับ ทุกคน ตอนนี้ยังไม่ได้ทำตลาดตรงนั้นนะฮะอ่าวันนี้ก็พามาดูกันครบถ้วนแล้วนะครับ สนใจก็ฝากจับจองกันด้วยนะครับ แล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่รุ่นต่อไปครับ สวัสดีครับ